สวัสดีครับ ผม mefoy transtender นะครับ แล้วก็พบกับผมในรายการ Transopen นะครับ รายการที่จะพาทุกคนนะครับไปล้วงลึกความลับแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆ ของผู้ชายข้ามเพศ แล้วก็ผู้ที่มีความหลากหลายทางด้านเพศนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับแขกรับเชิญของผมนะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีความสามารถนะครับในการเขียนหนังสือแล้วก็เล่าประสบการณ์นะครับ ชื่อหนังสือว่า Born to be Me นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปคุยกับเขากันนะครับ กับคุณ Perry กันนะครับ ผู้ชายข้ามเพศครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชื่อเพอร์รี่พัทรพีมีศักดิ์นะครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วก็ทำอาชีพเป็นนักเขียน แล้วก็เป็นติวเตอร์สอนภาษาไทยให้กับคนต่างชาติครับ
ครับ อันนี้คือเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศมาแล้วกี่ปี แล้วก็เรารู้ตัวเองตอนไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการข้ามเพศมาแล้ว สี่ ปีนะครับ สิ่งที่ทำให้อยากข้ามเพศหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจ ก็คงเป็นแบบเสียงเรียกร้องภายในอะเนาะแบบเราก็รู้ตัวตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเราไม่ได้อยากเล่นบทบาทเป็นเด็กผู้หญิงเนาะ เราอยากเล่นบทบาทเป็นเด็กผู้ชาย หรือว่าอยากโตไปเป็นเหมือนผู้ชายหรือเป็นเหมือนพ่ออะไรเงี้ย เขาเป็น role model เป็นอะไร มันเป็น calling ที่อยู่ภายในใจตั้งแต่เด็ก พอรู้ว่ามันมีการข้ามเพศในประเทศไทยได้ มีการเทคฮอร์โมน มีการหาหมอได้ ก็เริ่มเทคฮอร์โมนตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด
อันนี้ผมเอ่อได้อ่านหนังสือของเขาแล้วนะครับ อันนี้น่าจะได้อ่านก่อนใครเลยไหม <laughs> ก็มีท่อนหนึ่งที่แบบว่าพูดถึงการที่เราตั้งแต่ตอนเด็กเนาะได้มีประสบการณ์ได้ย้ายไปต่างประเทศ
อืม
อยากถามช่วงนั้นอ่ะเออเป็นยังไงบ้างการที่เราได้อยู่ต่างประเทศ
ก็ช่วงที่ไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็คือถือว่าผมเนี่ยไปอยู่ตั้งแต่อายุหนึ่งขวบเลยนะคือเราเกิดที่ประเทศไทยเนาะ
อืม
แล้วก็ไปอยู่ที่อเมริกาตั้งแต่หนึ่งขวบถึงหกขวบ ก็คือถือว่าแบบใช้ชีวิตช่วงอนุบาลที่นู่น ประสบการณ์หรือว่าความทรงจำที่จำได้เนี่ยก็คืออยู่ในวัยอนุบาลที่แบบเหมือนได้เล่นได้ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนใส่กางเกงไปโรงเรียนได้ คุณครูก็ให้อิสระในการแบบเราอยากเป็นอะไรเราก็เป็นเรารักเราชอบอะไรเราก็มาโชว์สิ่งนั้น รู้สึกว่าเหมือนไม่ได้มีกรอบตายตัวเรื่องของเอ่อเวลาหรือว่าเรื่องของชุดนักศึกษา ก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราจะเป็นอะไรก็ได้เราใส่กางเกงใส่กระโปรง ซึ่งต่างจากตอนที่เรากลับมาประเทศไทยเนาะกลับมาประเทศไทยก็มาเข้าเรียนชั้นปหนึ่งที่ไทยเนาะแล้วก็ทำให้เห็นว่ามันมีชุดนักเรียนที่แบ่งเพศ แบ่งกระโปรง ใส่กางเกงเนาะแล้วก็มีการแบบปักชื่ออะไรอย่างเงี้ยคุณครูก็จะมีวิธีการพูดการสื่อสารอีกแบบหนึ่งมันจะมีคำพูดหางเสียงเนาะแบบเออครับค่ะอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาฝึกพูดค่ะตอนที่เราแบบอยู่ประถม
อืม
ซึ่งเราแบบเราแอนตี้มากเลยปฏิเสธไม่อยากพูดค่ะ เพราะว่าแบบเราก็พูดภาษาอังกฤษมาไม่เห็นต้องพูดหางเสียงเลยทำไมเราต้องแบบต้องมาฝึกพูดหางเสียงให้มันเพราะขึ้นเมื่ออยู่ประเทศไทย ลึกๆแล้วก็ต่อต้านแล้วก็ปฏิเสธ แล้วก็เหมือนกลายเป็นคนพูดน้อยด้วยตอนเด็กๆ เพราะว่าเราไม่ได้อยากพูดค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามันโกหกอ่ะมันไม่ใช่ตัวเรา อาจจะรู้สึกสบายใจที่จะแบบใช้ภาษาอังกฤษมากกว่า ไม่ได้มีคำพูดที่แบ่งเพศชัดเจน นอกจากเรียกว่าแบบ he or she แต่ว่าเราก็สามารถใช้คำกลางๆอื่นๆได้ เวลาคุยกับครูต่างชาติ หรือว่าคุยภาษาอังกฤษ เราเป็นตัวของตัวเองได้มากกว่า เราไม่ต้องแบบระวังว่าแบบเฮ้ยเราจะต้องคุยกับผู้ใหญ่ เราจะต้องแบบสุภาพนอบน้อม หรือว่าเราคุยกับเพื่อน มันก็ต้องใช้ภาษาภาษาหนึ่งซึ่งภาษาที่เราใช้ในวัยเด็กเนี่ยทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษความแตกต่างเราเนี่ยมันก็เป็นบ่อหลอมบุคลิกภาพของเราในวัยผู้ใหญ่ด้วย ภาษาไทยเนี่ยต้องมีคำลงท้ายหางเสียง ลงท้ายทุกทุกประโยค มันจะเหมือนเป็นการย้ำย้ำว่าแบบเฮ้ยเราเป็นเด็กผู้หญิงนะ
อืม
เป็นเด็กหญิง ทุกครั้งที่เขียนชื่อนักเรียนอะไรเงี้ยเด็กหญิง <laughs> เด็กหญิงขึ้นก่อนก็แบบแต่มันไม่มีทางเลือกอ่ะมันไม่มีทางเลือกมันก็ต้องเขียนไปเด็กหญิง
อ่า
แต่ว่าอย่างน้อยเราเลือกได้ว่าเราจะไม่พูดอะไรเงี้ยถ้าเราพูดเราจะไม่พูดหางเสียง ไม่พูดหางเสียงเลยนะ ตั้งแต่เด็กจนจนสิบแปดถึงจะเริ่มพูดเพราะว่าแบบเข้าสู่วัยผู้ใหญ่โลกการทำงานต้องฝึกใช้เพื่อแบบความสุภาพอะไรเงี้ยอืม
อืมอืม อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเหมือนกันว่ารู้สึกว่าเราไม่อยากพูดรู้มันขัดขัดกับตัวเราขัดกับบุคลิกกลายเป็นคนพูดน้อย
อืม อืมใช่ใช่
เอออันนี้ก็เป็นความรู้สึกเดียวกันนะครับว่าเอ้ยผมหรือว่าปกติเราอาจจะเป็นคนชอบพูดก็ได้พูดเยอะแต่ว่าด้วยสภาพแวดล้อมในประเทศไทยเนี่ยมันบังคับให้เราแบบไม่ค่อยที่กล้าจะอยากพูดเพราะว่ามันต้องแบบเอ๊ะพูดอย่างนี้เป็นเด็กก้าวร้าวหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่มีหางเสียงเลยอะไรเงี้ยเนาะ
อืม ใช่
เดี๋ยวขอย้อนกลับไปตอนที่เราย้ายไปต่างประเทศเนาะผมคือไม่ไม่มีโอกาสได้ไปแบบต่างประเทศก็เลยอยากรู้ว่าช่วงชีวิตตอนที่แบบเราเรียนอยู่ที่นั่นมันมีความสุขมากกว่าตอนที่แบบเรียนอยู่ที่ไทยยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มีกิจกรรมอะไรที่แบบเอ๊ะที่ไทยไม่มีเล่นนี่หว่าอะไรเงี้ยครับที่อยากจะเล่า
อืม จริงๆก็มันก็เป็นความทรงจำที่นานมาแล้วเหมือนกันเนาะมันจะมี moment ที่เขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่างาน show and tell แบบ show and tell คือแบบเอาของที่บ้านอาจจะเป็นตุ๊กตาอาจจะเป็นสิ่งที่รักที่ชอบหรือว่าอาจจะเป็นแบบของสะสมอะไรบางอย่างแล้วเรามาฝึกพูดพูดต่อหน้าชั้นอะไรเงี้ยในขณะเดียวกันก็เป็นการฝึกฟังเพื่อนๆให้เห็นความแตกต่างเห็นความหลากหลายของความชอบเราจะชอบอะไรก็ได้อย่างเช่นแบบสมมติตอนนั้นตอนเด็กๆมีตุ๊กตาน้องหมา ชื่อว่าแว็กลี่มาเล่าว่าเราแบบเจอเขาได้ยังไงเขาชื่ออะไรเราเล่นอะไรกับเขาบ้างอะไรเงี้ยก็แบบสั้นๆอะเนาะเด็กอนุบาลเราเราก็เหมือนมีความสุขที่แบบได้เล่าได้เล่นอีกอย่างหนึ่งที่ทำทุกวันก็คืองานศิลปะเนาะอาจจะมีสีเทียนมาวาดรูประบายสีหรือว่าไปเก็บเศษใบไม้ใบหญ้าเอามาทำเป็น art book อะไรเงี้ยทุกๆวันก็จะมีผลงาน artwork ศิลปะกลับบ้านเสมอจำได้ว่าแบบที่บ้านที่อเมริกาจะมีแบบฝาผนังเนี่ยจะมีเต็มไปด้วยแบบผลงานศิลปะที่เราเอามาจากโรงเรียน มันทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมันให้ความสำคัญกับ creativity เนาะความคิดสร้างสรรค์มันคือการแบบคิดนอกกรอบเลยเราไม่จำเป็นต้องแบบอยู่ในกรอบของแบบตัวอักษรหรือว่าต้องระบายสีตามต้องวาดรูปแบบภูเขาพระอาทิตย์ต้นไม้นกเป็นตัว
อืม
M อะไรเงี้ยจะเขียนแบบเละๆอะไรก็ได้ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันคือบ่อของการเกิดความคิดสร้างสรรค์ก็ดีมากเลยครับ
ก็เดี๋ยวขอถามถึงเรื่องครอบครัวหน่อยว่าตั้งแต่ก่อนข้ามเพศกับหลังข้ามเพศอะไรเงี้ยเออครอบครัวมีบทบาทยังไงกับเราบ้าง
เราก็เป็นลูกคนเดียวเนาะเป็นความคาดหวังของครอบครัวว่าเฮ้ยเขาก็มีกรอบของเด็กผู้หญิงเนาะว่าเด็กผู้หญิงเอ่อเติบโตมาเรียนเก่งเด็กเรียบร้อยน่ารักแล้วเราก็เป็นเด็กดีด้วยเราแบบเรียกว่าเป็นเด็กดีตามกรอบไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้พ่อแม่เสียใจอะไรเงี้ยเนาะแต่ก็ลึกๆเราเราก็เราจะรู้สึกผิดก็ได้นะจริงๆเราไม่ได้อยากเป็นลูกผู้หญิงอะอยากเล่นบทบาทของแบบความเป็นชายเนาะแต่ว่ามันไม่สามารถเล่นบทบาทนั้นได้แล้วก็แบบมีการตีตราอะไรบางอย่างที่ลอยอยู่ในสังคมอาจจะมองว่าแบบผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชายก็เรียกว่าทอมอะไรเงี้ยแล้วทอมก็แบบไม่ดีหรือว่าแบบผิดปกติหรือว่ามองว่าหัวรุนแรงแล้วเราก็ไม่อยากถูกมองว่าแบบนั้นอะไม่ได้อยากให้พ่อแม่เสียใจเนาะเราก็เลยตั้งใจเดี๋ยวพยายามอยู่ในกรอบของลูกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยพอมันมีเวลาที่จะเปิดเผยตัวเองหรือว่าจะมาข้ามเพศอะไรเงี้ยเรารู้ทีหลังเลยนะอายุเกินยี่สิบแล้วอะถึงจะรู้ว่ามันมีกระบวนการแปลงเพศเราก็อาจจะเคยบอกพ่อแม่ว่าแบบเฮ้ยเราชอบเพื่อนผู้หญิงคนนี้นะจริงๆพ่อแม่เนี่ยน่าจะรู้ตั้งแต่เด็กแล้วนะแบบพ่อแม่ทรานส์หลายๆคนเขารู้อยู่แล้วว่าแบบพฤติกรรมลูกเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยค่านิยมความเชื่อหรือว่าสิ่งที่เขาคิดว่ามันมันถูกต้องหรือว่ามันผิดแม้ว่าจะยอมรับแต่ก็เปิดเผยให้กับสังคมวงกว้างไม่ได้ว่าแบบอ๋อลูกเราเป็นทอมหรือว่าลูกเราอยากเป็นผู้ชายนะอะไรเงี้ยและพอมันถูกมองว่ามันไม่ปกติแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็อาจจะไม่ได้แสวงหาทางออกอื่นๆที่จะมาช่วยแบบช่วยบรรเทาความทุกข์ใจของเราอะไรเงี้ยรับกระบวนการข้ามเพศก็ติดต่อหาหมอเองเพราะว่าเราบรรลุนิติภาวะแล้วแล้วก็ค่อยบอกพ่อแม่ทีหลัง
ทางบ้านทางครอบครัวอย่างเงี้ยมีปฏิกิริยาโต้ตอบกับเรายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าอย่าทำเลยเนาะอะไรเงี้ยเขาก็แบบเป็นห่วงอาจจะแบบไม่อยากให้ทำไม่สนับสนุนแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านนะเราว่าเขาแค่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเฉยๆแต่ว่าพอแบบเราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆปกติไม่ได้มีอะไรสุ่มเสี่ยงอะไรเขาก็โอเคขึ้นนะก็ยอมรับแบบญาติๆพ่อแม่อะไรเงี้ย
พอปัจจุบันนี้ก็คือยอมรับได้ถือว่าเปิดหรือยังหรือว่าก็ยังแบบ
อืมก็คิดว่าเปิดมากขึ้นนะคิดว่ากระบวนการเหล่านี้มันใช้เวลาได้เพราะว่ามันอยู่กับมันคือความคาดหวังมันคือภาพลักษณ์ที่เขาจินตนาการเรามา ยี่สิบ ปีแล้วว่าเราต้องโตมาเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะใช้เวลาในการแบบสร้างภาพจำใหม่สร้างความคุ้นเคยใหม่ๆเขาก็คิดว่าใช้เวลามันก็เปิดมากขึ้นเรื่อยๆคิดว่านะแล้วก็มองโลกในแง่ดีเนาะ
อ่า <laughs> โอเคครับอ่ะเดี๋ยวเราก็ขอถามเรื่องของความรักหน่อยรักครั้งแรกที่แบบรู้สึกเลยว่าแบบอันเนี้ยเราชอบเขาเราแบบรู้สึกว่าเรารักเขาแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค ก็คิดว่าประมาณประมาณมห้าเนาะตอนนั้นก็แบบชอบเพื่อนสนิทเนาะแต่ว่าเพื่อนสนิทต่างโรงเรียนแล้วก็วันนั้นก็แบบตกใจมากเลย <laughs> ตกใจมันก็คือแบบตกใจเนาะเอ๊ะไอเราถูกสอนมาตลอดชีวิตว่าผู้หญิงต้องชอบผู้ชาย
อ่าฮะ
ผู้ชายต้องชอบผู้หญิงเอ๊ะ กูเป็นทอมเปล่าวะ <laughs> แต่เราก็ไม่ได้ตัดผมสั้นเราไม่ได้ present ตัวเองแบบทอมที่เป็นภาพลักษณ์ทอมแล้วกูเป็นเลสเบี้ยนหรือเปล่าวะ มันคือคำถามเต็มไปหมดเลยอะเอ๊ะเราเป็นอะไรกันแน่เราก็ไม่ใช่ทอมด้วยนะเหมือนคลังคำศัพท์ในหัวมันไม่มีคำว่า transman มันไม่รู้ว่าเราจะนิยามตัวเองว่าอะไรตอนนั้นไม่รู้ว่ามันมีคำว่า transman หรือว่า non binary ก็ไม่มีในยุคนั้นอะไรเงี้ยมันมีแค่แบบทอม กระเทยเลสเบี้ยนแค่นั้นอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ได้คำตอบในวันนั้นหรอกเนาะแต่มันก็มันมีหลาย ๆ อย่างอะเรื่องของเพศด้วยแล้วก็เป็น identity เรื่องในฐานะที่เราเป็นมนุษย์เราเป็นวัยรุ่นที่กำลังจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเราก็ต้องแบบความมั่นคงอยู่ไหนความมั่นคงภายในใจอยู่ไหนแค่ความรักอะแค่เราแค่เราจะรักใครสักคนอะเรายังตั้งคำถามกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราคู่ควรกับความรักนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเราเป็นใครเราเป็นเพศอันไหนเราเหมาะที่จะมีความรักกับคนนี้ไหมหรือว่าเราคู่ควรที่จะแบบรักตัวเองไหมหรือว่าเราคู่ควรแก่ความรักในโลกนี้หรือเปล่ามันมีคำถามอันนี้เยอะมากแล้วก็อาจจะมีความรู้สึกว่าแบบรักตัวเองน้อยด้วยแบบอาจจะรู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่ามากพอเสียงในหัวที่มันเกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น
แล้วความรักปัจจุบันตอนนี้คือความรู้สึกของเราว่าเอ๊ะเราพร้อมแล้วใช่ไหมที่แบบว่าเราจะคบผู้หญิงต่างจากความรักที่แบบวัยเด็กยังไงอะไรเงี้ยเรามีความสุข
อืม
กับความรักครั้งนี้มากกว่าไหม
จริงคำถามนี้น่าสนใจมากจริงๆก่อนที่เราจะรักใครสักคนหนึ่งได้เนี่ยมันเป็นเส้นทางของการกลับมารักตัวเองก่อน <laughs> กลับมาเยียวยาตัวเองกลับมารักตัวเองให้ได้ก่อนอะไรเงี้ยแบบก่อนที่จะมีแฟนหรือว่ามีความรักเรารักตัวเองได้หรือยังเหมือนถ้าเรารักน้องหรือรักรักลูกรักเด็กสักคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เขามีชีวิตที่ดีเนาะแต่ว่าเราเอาความรักแบบนั้นอะมาให้กับเราก่อนได้ไหมแบบเหมือนเราก็เป็นเด็กคนหนึ่งรักเด็กน้อยในตัวเองได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้เอาความคาดหวังของตัวเองไปแบบครอบงำอีกฝ่ายหนึ่งแต่ว่าเราแบบรักกันเป็นเหมือนเพื่อนที่แบบพัฒนาไปด้วยกันแล้วก็แบบเป็นผู้เริ่มเดินทางเราไม่ได้รู้สึกขาดข้างในอ่ะคือแฟนไม่ได้มาเติมเต็มเราแต่ว่าเราเต็มจนล้นออกมาแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่เทคฮอร์โมนมาสี่ปีเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็แบบมีความสุขเรื่อยๆขึ้นทุกๆเดือนทุกๆปีทุกๆวันพอมันสุขจนล้นเนี่ยคนอื่นก็สัมผัสได้เนาะแล้วเขาก็มาจีบเรา <laughs> ใช่
อ๋อโอเคเอาคนปัจจุบันนี้เขาเป็นคนจีบหรือว่าเราเป็นคนจีบเขา
โอเค เราไปจีบเขาใช่เราไปจีบ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวมาถามในเรื่องของการตัดหน้าอกคือ
ครับ อืม
ทราบมาว่าเขามีการระดมทุนอันนี้อาจจะเป็นแบบว่าช่องทางให้สำหรับคนที่แบบว่างบประมาณน้อยแล้วก็ต้องการหาช่องทางที่จะลงทุนอยากให้เขาเล่าหน่อยว่ามาจากอย่างไรแล้วก็มันเป็นอย่างไร process ของมัน
โรงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งเขาประกาศว่า transman ผ่าตัดหน้าอกฟรีถ้ามีผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียเกิน หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปเราก็เลยได้ไอเดียเลยคือเราไม่ได้มีคนติดตาม หนึ่งหมื่น คนในโซเชียลเนาะแต่ว่าตอนนั้นได้ไอเดียว่าเฮ้ยเราไม่จำเป็นต้องมีเงินเป็นเม็ดเงินก็ได้นี่หว่าแต่ว่าถ้าเรามีคนรู้จักมี connection แล้วก็แบบเราก็ให้ความรู้เรื่องเอ่อชีวิตแล้วเราก็สื่อสารออกไปใน Facebook ส่วนตัวก็เล่าเรื่องราวของตัวเองคือเราอาจจะเป็นนักเขียนด้วยเราก็ถนัดเขียนแล้วก็เล่าเรื่องผ่านการเขียนก็คือเล่าเลยเหมือนเขียนเรียงความว่าแบบเราคือใครเราทำอะไรมาบ้างต้องการมีความเดือดร้อนเรื่องอะไรต้องการอะไรต้องการเงินจำนวน เจ็ดหมื่น บาทเพื่อนำมาผ่าตัดหน้าอกจำนวน เจ็ดหมื่น บาทเพื่อนำไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งก็เล่าด้วยความจริงใจว่าเราเป็นใครแล้วก็เราสามารถให้อะไรตอบแทน คนในสังคมได้บ้างแบบเราอาจจะเป็นเพื่อนเราอาจจะด้วยอาชีพเราอาจจะเป็นครูด้วยเป็นวิทยากรเป็นกระบวนกรก็สอนเวิร์กช็อปสอนให้คนรู้จักตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วก็เป็นวิทยากรสอนเรื่องเพศศึกษาด้วยแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยแล้วก็คนก็บริจาคกันมานะภายในสองอาทิตย์อะก็ได้แบบ เจ็ดหมื่น กว่าบาท ก็เลยต้องปิดสองอาทิตย์ก็จะมีคนบริจาคแบบคนละพันสองพันสามพันคนละร้อยสองร้อยก็มีอะไรเงี้ยก็แบบมีคนบริจาคแบบประมาณสามสิบกว่าคนอะไรเงี้ยครับอย่างผมก็เป็นเคสที่อาจจะแบบไม่ได้มีเงินมากแล้วก็ครอบครัวอาจจะไม่ได้มาจ่ายเองแล้วเราก็มีพื้นที่ใน
อืม
Facebook ที่จะสื่อสารได้ก็เลยทำให้สามารถระดมทุนได้ภายในสองอาทิตย์ ก็ผ่าตัดหน้าอก
อืม เร็วมากเลยเจ็ดหมื่นในสองอาทิตย์ อันนี้เหมือนในต่างประเทศเขาจะมีกันเหมือนเป็นเรื่องแบบปกติเลยที่แบบเหมือนเป็นเขาเรียก
ใช่
donate ใช่ไหมที่แบบเพื่อจะไปเพื่อการข้ามเพศ อันนี้ประเทศไทยไม่เห็นมีเลยนะ ถ้ามันมีขึ้นมามันก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีเหมือนกัน
เออ
เพราะว่าเออเราก็อยากจะข้ามเพศเราอยากจะตัดหน้าอกออกไปแล้ว
ใช่
แต่ว่าเราขาดเงินทุน อันนี้ก็เป็นช่องทางที่ดีเหมือนกัน
อืม
อันนี้ถ้าโรงพยาบาลไหนคลินิกไหนอยากเอาเทคนิคนี้ไปเป็น marketing ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้คุณเพอร์รี่นะครับฝากผลงานฝากหนังสืออะไรต่างๆ เผื่อว่ามีคนสนใจนะว่าสามารถสั่งได้ที่ไหน หรือว่าอยากติดตามได้ที่ไหน
ก็ขอฝากติดตามผลงานด้วยนะครับหนังสือ Born to be Me ก็เป็นเรื่องราวของผมนะครับเป็นประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กวัยอนุบาลจนถึงวัยแบบมัธยมมหาลัยความสุขความทุกข์เรื่องราวของชีวิตมนุษย์นะครับก็อ่านได้ทุกเพศทุกวัยนะครับซื้อไปฝากเพื่อนฝากพี่ฝากน้องได้หรือว่าแบบถ้าไม่ใช่ แอล จี บี ที ไม่ใช่ transman ก็อ่านได้นะครับเพราะว่ามันคือ journey ที่ลึกลงไปกว่าแค่เรื่องเพศนะครับเป็นเรื่องของความหมายของชีวิตด้วยคุณค่าของชีวิตแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือการกลับมารักตัวเองและการเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริงครับเหมือนชื่อหนังสือ Born to be Me เกิดมาเพื่อเป็นตัวเราเองติดตามได้ที่เพจ Perry Journey FTM นะครับสั่งซื้อทางเพจก็ได้หรือว่าสั่งซื้อมาทางอีเมลนี้ก็ได้นะครับ
วันนี้ก็ได้เนื้อหาสาระแล้วก็ประสบการณ์แปลกๆใหม่ๆเพิ่มขึ้นมากเลยนะครับก็ขอบคุณนะครับคุณเพอร์รี่นะครับที่มาให้ข้อมูลกับช่อง
ครับ
mefoy Transgender วันนี้นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนเดี๋ยว อี พี หน้าแขกรับเชิญจะเป็นท่านใดก็รอติดตามกันได้นะครับ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
วัยรุ่นมันก็จะมีความความเหวี่ยงความอารมณ์ทิศทางชีวิตที่แบบยังไม่รู้คืออะไรต้องการไกด์อะเนาะก็เลยแบบอยากเขียนหนังสือเล่มนี้เพราะว่าแบบ อยากเล่าเรื่องตัวเองด้วยแบบเหมือนเปลือยเปลือยชีวิตแบบเปิดเปลือยชีวิตอารมณ์ความรู้สึกประสบการณ์ความทุกข์ที่เจอเพื่อให้แบบน้องๆหรือว่าวัยรุ่นจะเป็นทรานส์ก็ได้หรือว่าเป็นเป็นเพศไหนก็ได้เนาะจะได้รู้ว่าแบบมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเราหารุ่นพี่หาโค้ชหาเพื่อนหรือคนที่ไว้วางใจได้ให้เราแบบปรึกษาในหนังสือเราก็จะเน้นย้ำถึงแบบการฟังด้วยหัวใจการฟังอย่างลึกซึ้งหรือว่าพื้นที่ปลอดภัยในโรงเรียนในห้องเรียน ในชีวิตวัยรุ่นสักคนหนึ่งเพราะว่า มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้ในวัยรุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็แสวงหาในวัยรุ่นซึ่งไม่ใช่ทุกคนที่จะได้เจอสิ่งนี้ในวัยนี้แล้วมันเป็นวัยที่แบบเปราะบางมากๆ